พักกันครู่เดียวนะครับคุณผู้ชมช่วงหน้าดูอุบัติเหตุครั้งนี้หน่อยสยองเลยเพิ่งจะเล่าไปว่ามอเตอร์เวย์เป็นถนนยาวๆครั้งนี้โอปป้าเกาหลีซิ่งรถเก๋งนะครับแล้วไม่แน่ใจว่าตอนนั้นเห็นหรือเปล่ารถบรรทุกคันเบ้อเริ่มอยู่ข้างหน้าน่าจะไม่เห็นแหละเพราะชนเข้าไปอัดก๊อปปี้รถยับร่างเละติดคาซากรถเลยครับ
ลัคกี้นากา มิติใหม่ของอาร์ตทอยที่เป็นมากกว่าของสะสม พร้อมนำเอกลักษณ์ไทยสู่สากลด้วยการออกแบบที่ผสานความมงคลและศิลปะได้อย่างลงตัว เป็นเจ้าของได้แล้ววันนี้ในช่องทางออนไลน์ ร้านอาตงช็อปและร้านหนังสือนายอินทุกสาขา
กันแดดที่ใช้อาจปกป้องได้ไม่ดีพอ Garnier Super UV กันแดดวิตซีเบาผิว SPF 50+ ผสานวิตามินซี ช่วยปกป้องผิวถูกทำร้ายจากแดด 99% และช่วยลดเลือนจุดดำ ใหม่ สเปรย์กันแดด Super UV Mist ลองเลย Garnier ธรรมชาติในแบบคุณ
สั่งงานด้วยเสียง
ลดอุณหภูมิ
สั่งผ่านมือถือ Carrier Copper 11 มอบฟังก์ชันที่สะดวกเกินคาด ใครคิดไม่ถึง Carrier คิดถึง
นี่สมอง
ไม่เล่นแล้วเหรอ
เอนฟาโกร Gentle Care สูตรใหม่ที่มี PHP โปรตีนนมที่ผ่านการย่อยบางส่วน สูตรที่ดีกว่าสูตรเดิม ผสมใยอาหาร 2 ชนิด
Happy
สูตรใหม่ Enfagrow Gentle Care
Head and Shoulder เอ๊ะมีรังแคเหรอ
ไม่มี
Head and Shoulders ช่วยขจัดรังแคและปกป้องหนังศีรษะนานถึง 48 ชั่วโมง มี Head and Shoulders มั่นใจ 100%ช่วยขจัดรังแค
เนสกาแฟ Blend and Brew อร่อยทำถึง
ใส่ใจเหรอ
ใส่มากกว่าใจ เพราะซองนี้ต้องมีอาราบิก้าที่หอม และโรบัสต้าที่เข้มจนกลมกล่อม อร่อยทำถึงคนดื่ม Blend and Brew เขารู้กัน
เป็นอะไรมาคะ
รายจ่ายล้นมือ เครียด
บ้านช่วยได้นะคะ
จริงเหรอ
แค่มาเปลี่ยนบ้านเป็นเงินที่กรุงไทย
กรุงไทยบ้านแลกเงินดอกเบี้ยต่ำวงเงินสูง ให้ชีวิตยิ้มต่อได้
สมัครเลยที่กรุงไทยทุกสาขา
ชิลลี่แจกใหญ่ว่าเวเฟอร์ทองคำหนัก 10 บาท และจี้ทองคำหนัก 2 สลึง เพียงส่งใบเสร็จหรือส่งซองเปล่า ถึง 16 เมษายนนี้
ถึงเวลาหน้าติดมง ด้วยเมคอัพแตงโมจุฬาเฮิร์บ ตบเดียวมงลงหน้า จุ๊บเดียวมงลงปาก สวยจบ แค่ตบจุ๊บ พับและลิปแตงโมจากจุฬาเฮิร์บ
เลี้ยงลูกไม่มีสูตรสำเร็จเดียว สูตรให้คิดเอง สูตรให้ท้าทาย และนมสูตรเดียวที่กิมมั่นใจ High QUHT DHA สูงขึ้น GOS LC4 2 เท่า กี้ว่าใช่ ลูกว่าชอบ
ใหม่ Samsung Galaxy S25 Ultra แค่กดปุ่มคลิกเดียว
Move my next schedule to tomorrow noon and send it to Jin.
ก็สั่งงาน Galaxy AI แล้วออกไปเที่ยวได้เลย
สาวๆ รู้ไหมไลฟ์สไตล์คนเมืองอย่างเราทำให้ผิวเสี่ยง
UV Defender Invisible Resist จาก L'Oreal Paris เนื้อบางเบา SPF 50 บวก ช่วยป้องกันจุดด่างดำจากแดดและริ้วรอย ลองดูว่าผิวจะเป็นอย่างไรหากไม่ใช้กันแดด UV Defender จาก L'Oreal Paris
เพราะเราคู่ควร
ฟินตั้งแต่ซื้อ เพราะซื้อสุขภัณฑ์ใหม่ที่ Home Pro ฟรี ค่าติดตั้งรื้อถอน พร้อมนำซากเก่าไปจัดการอย่างถูกวิธี
ฟังน้ำก็ฟรีนะครับ
ถึง 31 ธันวาคม 2568 ต้องที่ Home Pro
ชิลลี่แจกใหญ่ว่าเวเฟอร์ทองคำหนัก 10 บาท และจี้ทองคำหนัก 2 สลึง เพียงส่งใบเสร็จหรือส่งซองเปล่า ถึง 16 เมษายนนี้
ชดา อร่อย ชดาร่อย ชดาลำ ชดาแซ่บ แซ่บร่อย อร่อย ลำ ชูรสไทยให้จัดจาน ไทยชูรสตราชดา
ฉันเชื่อในความมุ่งมั่นของเขา Hi-Q 1 Plus Super Gold หนึ่งเดียวที่มีซินไบโอติก เอกสิทธิ์เฉพาะและมีวิตามิน B12 เพราะความตั้งใจจะพาเขาไปได้ไกลกว่า Hi-Q 1 Plus Super Gold
ยาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบิน แก้ท้องอืด แก้ปวดท้อง แก้ท้องเสีย ยาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบิน ขนาดใหม่ 450 ml
เฮโมวิตโกมีวิตามินและเกลือแร่รวม 15 ชนิด ยาบำรุงร่างกายเฮโมวิตโกวันละ 1 เม็ด อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
ซุปเปอร์กาแฟ อยากให้ทุกคนมั่นในเสน่ห์เฉพาะตัว แล้วคนอื่นจะเห็นเสน่ห์ที่ไม่เคยสัมผัส เหมือนซุปเปอร์กาแฟ 3 in 1 ที่คงความหอม กลมกล่อม อร่อยเฉพาะตัว ดื่มเลยมั่นๆซุปเปอร์กาแฟ
จริงจังเรื่องรสชาติขนาดนี้
ต้องเลเลย
หอมมัน เข้มข้นถึงรสไข่เค็ม กลับมาแล้วตามคำเรียกร้อง เลตัวจริงเรื่องรสชาติ
ซื้อดัชมิลวันนี้ สแกนบนกล่องได้ทุกสินค้า มีสิทธิ์ได้ถึง 3 ต่อ ต่อที่ 1 เปลี่ยน point เป็นส่วนลด ต่อที่ 2 ใช้ point แลกของรางวัล ต่อที่ 3 ใช้ point ลุ้นของรางวัลใหญ่ ทุกสินค้าของดัชมิลสะสมได้ สแกนเลย ถึง 31 พฤษภาคม 2568
ท้าแดดมั่นใจ ช่วยทั้งปกป้องและบำรุง ด้วยนีเวียซูเปอร์ซีพลัสสูตรใหม่ ที่มี SPF 50 เนื้อเซรั่มบางเบา ด้วย 3 สารช่วยบำรุงล้ำลึก boost ผิวดู bright ใน 7 วัน ใหม่นีเวียซูเปอร์ซีพลัสนีเวีย is for skin
นี่คือขุมพลังที่ใครก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่า แรง
เหลือเหลือ
ขึ้นเขา
เหลือเหลือ
เร่งแซง
เหลือเหลือ
บรรทุกหนัก
เหลือเหลือ
แล้วประหยัดอ่ะ
ก็เหลือเหลือ
กับขุมพลัง GD Super Power ที่มาพร้อมกับหัวฉีดอัจฉริยะ iArt ช่วยให้ประหยัดน้ำมัน พิสูจน์แล้วจากผู้ใช้ Hilux Revo แรงเหลือๆประหยัดเหลือๆต้องขุมพลังอัจฉริยะ GD Super Power เท่านั้น
สนับสนุนโดยแก้ไอขับเสมหะดำดำยาแก้ไอน้ำดำตราเสือดาวยาสามัญประจำบ้านอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
8:41 นาทีนะครับคุณผู้ชมรู้จักรถสกายแล็บใช่ไหมฮะเป็นรถ3ล้อเครื่องแต่ว่าจะใหญ่กว่า3ล้อในกรุงเทพหน่อย
ครับ
ครั้งนี้เป็นโชเฟอร์นะครับคุณลุงอายุ74ปีบางคนบอกว่าเรียกคุณตายังได้เลยเป็นโชเฟอร์รถสกายแล็บกลับรถโดยที่ไม่ได้มองทางฮะพอกลับไปปรากฏว่าทางตรงเป็นรถบรรทุกชนอัดก๊อปปี้เข้าไปเต็มๆส่งผลให้คุณลุงหรือคุณตาท่านนี้เสียชีวิตคาที่เลยครับ